สวยเป๊ะครบจบในที่เดียวที่ Amarante Clinic เลยภูมิใจและอยากจะบอกทุกคนว่าบุ๋มสวยจากที่นี่จริงๆค่ะ
มีความละมุนแล้วก็เหลืออัตลักษณ์ของเดิมของคนไข้ไว้เพื่อจะให้เกิดความมั่นใจมากที่สุดครับสำหรับ part ของศัลยกรรมนะครับเดี๋ยวเราพบกันกลางปีหน้าแน่นอนครับ สวัสดีครับผมหมอต้นนะครับนายแพทย์สฤษดิ์ตันติอภิชาติครับ ลักษณะการทำงานของผมเนี่ยผมจะเป็นคนค่อนข้างลง detail ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นเวลาเราทำอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องมองทุกๆด้านของสิ่งที่เราทำแล้วก็ดูภาพรวมให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาดีที่สุดนะครับฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันครับในการทำคลินิกเนี่ยผมก็จะมองว่าสิ่งที่ผู้มารับบริการที่จะได้เนี่ยต้องได้รับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับผลลัพธ์ก็ต้องมีประสิทธิภาพแล้วก็ได้รับความพึงพอใจที่สุดฉะนั้นเวลาเรามีการประเมินหรือว่าเวลาที่เราพูดคุยเกี่ยวกับคนไข้นะครับหรือผู้มาใช้บริการเนี่ยสิ่งที่ที่เราทำก็คือเราก็ต้องประเมินภาพรวมทั้งหมดรวมถึงในเรื่องของความต้องการของเขาด้วยนะครับอัตลักษณ์เดิมของเขาและสิ่งที่เขาต้องการที่เขาจะเป็นนะครับเพื่อให้เขามีความมั่นใจที่สุดในหลังจากที่ใช้บริการกับเราครับ เราก็จะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยของเครื่องมือต่างๆนะครับซึ่งเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยก็จะผ่าน ยู เอส เอฟ ดี เอ หรือว่าองค์การอาหารและยาทั้งทั้งเมืองนอกแล้วก็เมืองไทยนะครับแล้วอันที่สองก็คือเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับที่จะอัปเดตข้อมูลตลอดเวลาและในส่วนของตัวแพทย์ผู้ให้บริการนะครับเราก็จะมีแพทย์ผู้มีประสบการณ์ในการทำงานในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์การทำเลเซอร์อย่างตัวผมเองก็จะเป็นเทรนเนอร์ของบริษัท Allergan ที่เป็นผู้นำเข้าหรือผู้ผลิตตัวโบท็อกและฟิลเลอร์ของอเมริกาส่วนในเรื่องของการรักษาจริงๆเนี่ยเราก็จะไม่ได้มองแค่ ทำให้เสร็จอย่างเดียวนะครับคือความสวยเนี่ยในแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเราก็จะมีมุมมองเรามองแบบภาพรวมก่อนนะครับจะไม่ได้แบบเน้นเป็นจุดๆเพื่อให้มันเต็มเป็นจุดๆไปเราก็ต้องทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีความลงตัวนะครับมีความต่อเนื่องมีความละมุนแล้วก็เหลืออัตลักษณ์ของเดิมของคนไข้ไว้เพื่อจะให้เกิดความมั่นใจมากที่สุดครับ จริงๆทางคลินิกเราอะครับก็เน้นทุกบริการให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแต่ว่าบริการที่มีคนนิยมมาใช้มากที่สุดก็จะมีสองอย่างด้วยกันนะครับอันแรกก็คือเป็นเรื่องของการใช้ฟิลเลอร์ปรับโครงสร้างของใบหน้านะครับแล้วก็แก้ไขในส่วนของฟิลเลอร์ที่ทำมาแล้วมีการผิดปกตินะครับอันที่สองก็คือเป็นเรื่องของการทำเลเซอร์ PicoSure นะครับการทำเลเซอร์ช่วยในเรื่องของการกระจ่างใส นะครับลบจุดด่างดำหรือว่ารักษาในกลุ่มของฝ้ากระนะครับซึ่งทั้งสองบริการเนี่ยเราได้รับรางวัลต่างๆมากมายนะครับสำหรับตัวฟิลเลอร์เนี่ยนะครับเราได้รับรางวัลจากบริษัท Allergan ซึ่งเป็นผู้ผลิตแล้วก็นำเข้าตัวฟิลเลอร์ Juvederm และ Botox ของอเมริกานะครับเราได้รับรางวัลเป็น Top User การใช้ฟิลเลอร์ Botox นะครับมา หก ปีซ้อนนะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็เป็น เอ ไอ Trainer หรือว่าเป็นแพทย์ผู้ฝึกสอนการใช้ฟิลเลอร์ยี่ห้อ Juvederm ของอเมริการวมถึง Botox ด้วยนะครับของตัว Pico Laser เนี่ยเราได้รับรางวัล Top User นะครับ Focus Renale ของตัว PicoSure แล้วก็เป็น Leading Pioneer ด้วยนะครับรวมถึงการที่เราได้รับเกียรติเป็น Learning Center ของเครื่อง PicoSure Laser ด้วย นอกจากนี้นะครับเราก็ยังได้รับรางวัลของทางแพรวและสุดสัปดาห์ในเรื่องของการ แก้ไขฟิลเลอร์นะครับรวมถึงการฉีดปรับโครงสร้างใบหน้านะครับก็คือรางวัล Filler Reconstruction นะครับส่วนในเรื่องของตัวเลเซอร์นะครับเราก็ได้รับรางวัลในเรื่องของการแก้ไขจุดด่างดำนะครับแล้วก็ฝ้ากระนะฮะด้วยเลเซอร์ทั้งแพรวและก็สุดสัปดาห์ด้วยครับซึ่งเราได้รับรางวัลมาสองปีซ้อนเลยครับ
อย่างแรกเลยนะคะ ใครๆก็พูดถึงหมอต้นค่ะ และอีกอย่างหนึ่ง PicoSure Laser ไม่ใช่ว่าใครๆก็ทำได้ค่ะ ต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ ถึงจะไว้วางใจได้ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของฟิลเลอร์เนี่ยนะคะ นิดเดียวเปลี่ยนชีวิตไปเลยนะคะ อาจจะทำให้สวยหรือไม่สวยไปเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับฟิลเลอร์ ดังนั้นบุ๋มถึงมาปรึกษาหมอต้น แล้วหมอต้นเองก็จะบอกเลยค่ะว่าปัญหาอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งบอกปัญหาได้ตรงจุดมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นพอแก้ไขนะคะ มีการเติมตรงนั้นแต่ไม่เติมตรงนี้อย่างที่เราต้องการ คือไม่ได้ว่าตามใจลูกค้าทุกคนนะ คือตรงเนี้ยอยากให้เติม หมอไม่เติม หมอบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีผลอย่างนั้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ พอเชื่อคุณหมอ สวยเป๊ะครบจบในที่เดียวที่ AMARANTE Clinic เลยภูมิใจและอยากจะบอกทุกคนว่าบุ๋มสวยจากที่นี่จริงๆค่ะ หลังจากที่บุ๋มให้ AMARANTE Clinic ดูแลนะคะ ที่บุ๋มประทับใจมากๆเลยก็คือมีคนชมเยอะค่ะ ว่าบุ๋มสวยขึ้น ไม่ต้องแต่งหน้าอะไรมากมาย ก็สวยมากขึ้น และที่สำคัญคือทุกคนบอกว่าเราเปลี่ยนไปจริงๆ ดูเด็กลงดูสวยขึ้น ดูสวยกว่าสมัยก่อนที่ได้นางงามด้วยซ้ำไป จนเราแบบรู้สึกตายแล้ว นี่คือคำตอบที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราเห็นผล เราทำแล้วเรารู้สึกดี และคนรอบข้างก็รู้สึกดีกับเรา ดังนั้นอยากจะขอบคุณ AMARANTE Clinic จริงๆค่ะ
ครับจากที่ให้บริการมานะครับบางครั้งเนี่ยเราก็จะเจอผู้ให้บริการบางคนที่มีปัญหาที่เกินกว่าในเรื่องของ cosmetic ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์การทำเลเซอร์ที่จะแก้ไขได้แล้วนะครับซึ่งเราก็อยากจะทำการแก้ไขให้ตรงจุดตามข้อบ่งชี้นะครับอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างถุงใต้ตานะครับบางคนเนี่ยถุงใต้ตาค่อนข้างเยอะไขมันค่อนข้างออกมาเยอะแล้วเนี่ยการที่เราฉีดฟิลเลอร์หรือว่าแก้ไขให้มันเต็มเนี่ยกลายเป็นว่าช่วงแรกๆเนี่ยจะดูสวยแต่พอผ่านไปนานๆมันจะกลายเป็นผลเสียทำให้ตาคนไข้ดูบวมขึ้นหรือถุงดูห้อยออกมามากขึ้นนะครับฉะนั้นเราก็ต้องพยายามแก้ไขให้ตรงจุดนะครับทำตามข้อบ่งชี้ก็คืออาจจะใช้ศัลยกรรมเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับเพื่อจะได้รับผลลัพธ์เนี่ยออกมาดีที่สุดครับ เรื่องของศัลยกรรมนะครับเราก็จะยึดหลักการเดิมนะครับก็เราก็จะใช้เรื่องของความปลอดภัยนะครับใช้มาตรฐานการรักษาที่ ตรงตามหลักวิชาการนะครับแล้วก็ในเรื่องของผู้ที่จะมาให้บริการหรือผู้ที่ทำการรักษาเนี่ยก็จะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับอาจจะเป็นแพทย์ศัลยกรรมพลาสติกหรือว่าเป็นแพทย์หูคอจมูกที่จบทางด้าน facial plastic หรือว่าเป็นการศัลยกรรมบนใบหน้านะครับซึ่งต้องได้รับวุฒิบัตรจากแพทยสภาด้วยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการประเมินต่างๆเนี่ยเราก็จะประเมินในเรื่องของการรักษาให้อยู่ในความพอดีนะครับไม่มากไปไม่น้อยไปแล้วก็รักษาอัตลักษณ์ของคนไข้ให้คนไข้ออกมาสวยแล้วก็ดูดีอย่างที่เป็นธรรมชาติด้วยนะครับ สำหรับภาคของศัลยกรรมนะครับก็ถ้ารวมช่วงการเตรียมการต่างๆเนี่ยก็ในช่วงกลางปีหน้าครับเดี๋ยวเราพบกันกลางปีหน้าแน่นอนครับ